วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร หรือวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ เดิมชื่อวัดสลัก สร้างขึ้นสมัยอยุธยา สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล โปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์ ได้มีการสมโภชพระอาราม สามร้อยสามสิบแปด ปี เมื่อต้นปีที่ผ่านมา พระมณฑป มีบุษบกประดิษฐานพระเจดีย์ทองศรีรัตนมหาธาตุ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอุโบสถ กราบพระประธาน พระศรีสรรเพชญ์ ปางมารวิชัย พระแสงราวเทียน พระแสงกอบกู้เอกราชของสมเด็จกรมพระราชวังบวร คัมภีร์ใบลาน องค์ประกอบของคัมภีร์ใบลาน ผ้าห่อคัมภีร์ พระไตรปิฎก คัมภีร์สูงสุดในพุทธศาสนา ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ด้านหน้าพระวิหาร พระปรางองค์ใหญ่ บรรจุอัฐิธาตุของสมเด็จพระสังฆราชสุข สมเด็จพระสังฆราชมี กราบพระพุทธรูปหน้าพระวิหาร ภายในพระวิหาร กราบพระประธาน พระศรีศากยมุนี กราบพระพุทธรูปห้าองค์ กราบเสด็จพ่อรอห้า กราบเสด็จพ่อรอเก้า กราบหลวงพ่อหิน กราบสมเด็จพระสังฆราชสุข กราบองค์ฤาษี กราบสมเด็จพระสังฆราชมี กราบพระศรีอริยเมตไตร กราบสมเด็จพระวรรณรัตน์เขมจารี ต้นโพลังกา กราบพระศรีมหาโพธิ์ พระวิหารโพลังกา พระวิหารน้อย กราบพระประธาน พระนาค กราบพระพุทธรูป กราบสมเด็จพระวรรณรัตน์เขมจารี พระบวรราชานุสาวรีย์ สมเด็จกรมพระราชวังบวร พระเจดีย์ พระมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ศาลาการประเรียน กราบรูปหล่อ สมเด็จกรมพระราชวังบวร และพระมเหสี ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ